ข้อความจากเทวทูตอเมทิสและซัดเคียน เรื่องต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ สวัสดีผู้เป็นที่รักทั้งหลาย เราคือเทวทูตอเมทิสและซัดเคียน และเราทักทายคุณด้วยความรัก วันนี้เราอยากจะพูดถึงต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่สวยงามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นประกายแห่งผู้สร้างอันศักดิ์สิทธิ์นี่คือมรดกอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ มรดกอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณนั้นมีคุณสมบัติมากมายที่เป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของคุณ คุณลักษณะที่สำคัญก็คือคุณนั้นเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นหนึ่งเดียวกัน คุณเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมด นั่นคือคุณแบ่งปันส่วนหนึ่งของความเป็นหนึ่งกับแต่ละส่วนของการสร้างสรรค์ คุณเชื่อมต่อกับสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเช่นเดียวกับอาณาจักรพืช แร่ธาตุ และสัตว์ ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นหนึ่งเดียวกัน จุดประกายศักดิ์สิทธิ์ของคุณซึ่งตั้งอยู่ในใจกลางหัวใจของคุณก็คือการเชื่อมต่ออย่างต่อเนื่องกับพระผู้สร้างหรือว่าแหล่งที่มา และมันยังเชื่อมโยงคุณกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วย เมื่อใดก็ตามที่คุณอยู่กับใครสักคน และคุณก็พยายามหาจุดร่วมที่เป็นส่วนร่วมกัน คุณอาจจะพบว่าการจำได้ว่าพวกเขานั้นมีจุดประกายศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นกัน ก็อาจจะเป็นประโยชน์เช่นกัน เมื่อคุณนั้นได้แบ่งปันความเป็นหนึ่งเดียวกัน ผ่านจุดประกายศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าคุณทั้งสองนั้นมาจากพระผู้สร้างหรือว่าจากแหล่งที่มาเดียวกัน ความทรงจำนี้สามารถใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการค้นหามุมมองอื่นๆที่มีร่วมกัน เมื่อคุณนั้นมุ่งความสนใจไปที่ประกายแห่งสวรรค์และความเป็นหนึ่งเดียวกัน คุณจะสามารถผ่อนคลายและเชื่อมต่อกับคุณลักษณะอื่นของมรดกอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ นั่นคือคุณภาพของความรักอันศักดิ์สิทธิ์ ความรักอันศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นความถี่หรือว่าการสั่นสะเทือนมากกว่าอารมณ์ ความถี่ของความรักอันศักดิ์สิทธิ์ประกอบด้วยแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์อันบริสุทธิ์ มันคือแก่นแท้ของความเป็นคุณ คุณเกิดขึ้นมาในฐานะสสารบริสุทธิ์นี้ เมื่อคุณนั้นออกมาจากพระผู้สร้างในฐานะประกายไฟอันศักดิ์สิทธิ์ แต่ความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าความบริสุทธิ์นี้ยังคงอยู่ในศูนย์กลางหัวใจของคุณ หากคุณต้องการเชื่อมต่อกับมันอีกครั้ง คุณเพียงแค่ให้คุณนั้นหันความสนใจของคุณเข้าไปข้างในแล้วก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนอันอ่อนโยนที่อยู่ในนั้น ความถี่นี้สามารถแทนที่การสั่นสะเทือนหรือว่าอารมณ์อื่นๆที่ต่ำกว่าได้ มันคือตัวตนของคุณในแก่นแท้ของคุณคือ Higher Self ของคุณนั่นเอง เมื่อคุณนั้นปล่อยให้ความสนใจของคุณพักอยู่ในความสงบนิ่งของศูนย์กลางหัวใจและความรักอันศักดิ์สิทธิ์ คุณจะรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันในระดับที่มากยิ่งขึ้น การรับรู้ของคุณนั้นก็จะกว้างขึ้น และคุณสามารถรู้ได้ว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละอย่างถูกสร้างขึ้นมาจากความรักและแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์นี้เช่นกัน แม้ว่าคุณนั้นอาจจะแสดงออกด้วยวิธีการต่างๆที่สอดคล้องกับเจตจำนงเสรีอิสระของคุณ แต่คุณและสิ่งมีชีวิตอื่นๆทั้งหมดนั้นยังคงรักษาแก่นแท้อันบริสุทธิ์นี้ไว้ที่แกนกลางของคุณ เมื่อคุณนั้นตกอยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทาย การจดจำความเชื่อมโยงนี้อาจช่วยลดการรับรู้ของคุณได้ ช่วยให้คุณนั้นแสดงออกมาในลักษณะที่สอดคล้องกับพระผู้สร้างหรือว่าต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ การที่คุณมุ่งความสนใจไปที่ต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณอย่างต่อเนื่อง มันนั้นก็จะทำไปสู่ความปรารถนาที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดสำหรับทุกคน ความปรารถนานี้จะยกระดับการรับรู้ของคุณไปสู่ระดับที่สูงขึ้น คุณจะสามารถเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นได้ คุณอาจจะตระหนักถึงความแตกต่างที่สามารถยกระดับความเข้าใจของคุณให้สูงขึ้นได้ เมื่อมองจากมุมมองที่สูงกว่า และรวมกับความปรารถนาในความดีสูงสุด ความถี่ของคุณก็จะสูงขึ้นไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ในขณะที่คุณร้องขอสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งนี้จะช่วยให้อาณาจักรที่สูงกว่านั้นสามารถช่วยเหลือคุณได้หลังจากที่คุณนั้นขอความช่วยเหลือจากเรา เนื่องจากเจตจำนงเสรีของเรา เนื่องจากเจตจำนงเสรีเราจึงได้รับอนุญาตให้ช่วยเหลือได้ก็ต่อเมื่อมีการขอร้องขอความช่วยเหลือเท่านั้น สิ่งนี้สามารถนำไปสู่ความร่วมมือในการทำงานระหว่างคุณกับอาณาจักรที่สูงกว่า เราสามารถนำแรงบันดาลใจและก็ข้อมูลเชิงลึกมาให้คุณ เมื่อคุณนั้นเลือกความเป็นไปได้ที่คุณนั้นรู้สึกว่าจะช่วยให้คุณนั้นก้าวไปข้างหน้าบนเส้นทางของคุณในฐานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงสว่าง สิ่งนี้จะช่วยให้คุณนั้นได้ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมความดีสูงสุดระหว่างมิติต่างๆได้ คุณอาจจะต้องการเพิ่มการเชื่อมต่อนี้โดยการที่คุณนั้นมุ่งความสนใจไปที่ต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณเป็นประจำในช่วงเวลาที่เงียบสงบ แล้วก็ปล่อยให้ความสนใจของคุณนั้นผ่อนคลายลงไปในจุดประกายศักดิ์สิทธิ์ที่ใจกลางหัวใจของคุณ คุณก็จะรู้สึกถึงความรัก แสงสว่างและความบริสุทธิ์ พวกเขาเป็นมรดกของคุณ ปล่อยให้ความถี่สูงนี้ซึมซับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดของคุณ คุณเป็นส่วนหนึ่งของเอกภาพ และคุณขอความดีสูงสุด เมื่อคุณดำเนินกระบวนการนี้ต่อไป คุณจะก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆ และจิตสำนึกของคุณก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ที่รัก เราดีใจที่คุณมุ่งความสนใจไปที่ต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์และความดีสูงสุดของคุณ และรู้ว่าคุณนั้นเป็นที่รักอย่างมาก เราคือเทวทูตอเมทิสและซัดเคียน และเราล้อมรอบคุณด้วยความรัก และมันก็เป็นเช่นนั้น จากเทวทูตอเมทิสและซัดเคียน ผ่านลินดาโรบินสัน โดย Boos Day